เอ๊ะ ยังไง คู่รักดาราแต่งงานร่วมปี ฝ่ายชายหลุดปากเรื่องลูกแล้ว แต่งงานใช้ชีวิตคู่สามีภรรยากันมาร่วมปีแล้วสำหรับคู่รักนักแสดง เชน ณัฐวัฒน์และแพร ชัญญพัชร์แต่ก็ยังไร้วี่แววข่าวดีเรื่องทายาทซึ่งก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงเคยให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการคุยแซบโชว์ถึงประเด็นเรื่องการมีลูกว่า ด้วยความที่แพรเป็นคนที่รอบคอบ คิดเยอะด้วยเลยกลัวว่าถ้ามีน้องต้องดูแลเขาใช้งบประมาณเท่าไหร่ ไปตอบโจทย์กับเชนว่าเรายังไม่พร้อม เรายังอยากมีงานที่สำเร็จกว่านี้ ถ้าพร้อมก็อาจจะมีไม่ได้ปิดว่าไม่มีเลย ซึ่งทางคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองครอบครัวก็ไม่ซีเรียสใดๆ ล่าสุดทำเอาแฟนๆ แตกตื่นฮือฮาไม่น้อย เมื่อหนุ่มเชนได้โพสต์อุ้มสาวน้อยในฉากละคร พร้อมแคปชั่นระบุว่า ลูกสาวผมเองอยากมีบ้างแล้วนะ #ภูลังกา ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์สนั่นอาทิเช่น ยินดีล่วงหน้านะคะ จะรอดูเจ้าตัวเล็กนะคะ เดี๋ยวก็มีครับพี่ ขอให้สมหวังเร็วๆนะคะ อยากเห็นเหมือนกัน ลูกคงน่ารักมากๆค่ะ ว่าแต่งานนี้แพรจะว่ายังไงบ้างนะ